เราพากันคิดพุทโธ พากันคิดธัมโมพากันคิดสังโฆคิดในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล เราต้องพากันคิดแต่ต้องคิดในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล ในทางที่ ไม่เป็นบาปไม่เป็นกรรม ไม่เป็นภพเป็นชาติ ถ้าเราคิดในทางที่ เป็นบุญคือนึกถึงพุทโธ อันนี้ก็ถือว่าความคิดของเราคิดอยู่ในภพคิดอยู่ในภูมิของพระอริยเจ้าของพระอริยสงฆ์ในภพภูมิของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้านั้นแนะนำให้ยึดพระพุทธเจ้าธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งดังนั้นเราต้องแสวงหาที่พึ่งของตนเองให้มันมั่นคง กำหนดมา นั่งหลับตา แล้วก็นึกพุทโธพุทโธเอาไว้ นึกเอาไว้ไม่นาน มันสงบภายนอกแล้วก็สงบเข้ามา ภายในกายแล้วก็ จะสงบเข้าไปถึงจิตสงบเข้าไปถึงใจ นะจิตใจของเราก็จะได้มี ที่พึ่งพาอาศัย มีสติมีกำลัง สติมีกำสติมีกำลังแล้วจิตใจของเราก็ จะองอาจกล้าหาญ ไม่สะทกสะท้าน ในสิ่งที่ เราได้ยินในสิ่งที่เราได้ฟัง ในสิ่งที่เราสัมผัสแต่ละวันละวัน ถ้าจิตมีพลังแล้วในสิ่งเนี่ยเราสัมผัสในสิ่งที่น่า กลัวในสิ่งที่น่ายินดีในสิ่งที่น่าไม่ไม่น่ายินดี นินทาสรรเสริญ เราก็จะมีสติยับยั้งมีสติประคับประคอง จิตใจของเรา แต่ถ้าเราไม่ไม่มีจิตใจของเราไม่มีพลัง จิตใจของเราไม่มีสติประคับประคองแล้ว จิตใจของเราก็จะเลื่อนลอยไปตาม สิ่งที่กระทบเป็น โลกธรรมที่เกิดขึ้นความยินดีเราก็จะยินดีไปกับเขา เมื่อได้ยินความยินร้ายเราก็เสียใจไปกับเขายินร้ายเสียใจไปกับเขา จิตใจของเราก็จะไม่ตั้งมั่นจิตใจของเราก็จะไม่มั่นคงจิตใจของเราก็จะไม่เป็นปกติจิตใจของเราก็จะไม่ปล่อยไม่วางก็จะยึดถือว่าเขาพูดให้เราว่าเขานินทาเราว่าเขาสรรเสริญเราเราก็ยินดียิ้มอยู่ในใจ อันนั้นคือ เราไม่มีสติทำจิตใจให้ตั้งมั่นจิตใจให้เป็นกลางได้ดังนั้นสิ่งที่ยินดีสิ่งที่ยินร้ายสิ่งที่โลกธรรมที่เราได้กระทบที่เราได้สัมผัสอยู่ทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนที่เราได้ยินได้ฟัง เราก็จะคล้อยไปตามเขาอยู่ตลอดเราก็จะไม่ ตั้งอยู่กับที่ตั้งอยู่กับตัวกับตนได้ เราก็จะปล่อยวางความรู้สึก เหล่านั้นได้ถ้าเราปล่อยวางได้ไม่ยินดีในรูปไม่ยินดีในเสียง ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน เราก็จะทำจิตใจของเราให้ เป็นปกติ ถ้าจิตใจของเราตั้งมั่นเป็นปกติได้ เราก็จะเป็นผู้ที่มีสรณะที่พึ่งได้ศีลก็เกิดขึ้นสมาธิก็เกิดขึ้นปัญญาก็เกิดขึ้นเรียกว่าเรามีสติ เรามีปัญญาแล้วเราก็รักษาศีลได้ แล้วเราก็ทำสมาธิได้ เพราะว่าเรามีความตั้งมั่นจิตใจของตั้งมั่นแล้ว แต่มันมีอะไรมากระทบแต่เราไม่ได้ยินดีไม่พอใจ ไปไม่ตื่นเต้นไปกับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง เนี่ยจิตใจของเราก็จะ อยู่ตั้งมั่นเป็นปกติอยู่ เนี่ยทำได้อย่างนี้สติสำคัญเราก็จะได้มี สิ่งที่มารักษาคือคุณธรรมของพระพุทธเจ้าคุณธรรมที่เราได้ ยึดมาที่เราได้ กำหนดมารักษาจิตใจของของตัวตัวตนของเรา คุณธรรมหรือคุณศีลคุณธรรมนั้นแหละมาดูแลรักษาปกป้องคุ้มครองเราไม่ให้ทำบาป ทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจ เมื่อเรามีสติมาประคองเราเป็นผู้ที่มีศีลแล้วศีลของเราก็จะปกป้องคุ้มครองเรา เราก็จะไม่สามารถ เอาร่างกายที่ มีคุณมีประโยชน์นี้ ไปทำบาปทำกรรม ไม่ไปดื่มเหล้าเมายา ไม่ได้ไปกินกัญชายาฝิ่น ไม่ได้ไปเสพไป กินของที่ ทำให้ร่างกายของเราไปทำบาปทำกรรม ถ้าเรา รักษาร่างกายได้ บาปมันก็ไม่เกิดขึ้นทาง ร่างกายของเรา จิตใจของเราประคับประคองหนุนหลังควบคุมอยู่เราก็ไม่ ให้ จิตใจของเรา ไปฆ่าสัตว์ ไปลักทรัพย์ ไปประพฤติผิด ภรรยาสามีของคนอื่น แล้วก็ไม่ ไปดื่มกินซึ่งสุราเมรัย แล้วก็เพราะเรารักษา กายของเราอยู่ไม่ให้เกิด กระทำชั่ว บาปมันก็ไม่เกิดขึ้นในร่างกาย เมื่อเราดูแลอยู่นี้ บาปที่มันจะเกิดขึ้นนั้น วาจามันก็ไม่เกิด คือ จิตใจของเราไม่ ได้ไป คิดไปนึก ไปปรุงไปแต่ง ที่จะไป ทำร้ายคนโน้นไปทำร้ายคนนี้ ไม่คิดที่จะไปชอบไปปรุงไม่คิดที่จะไปนินทาว่าร้ายคนอื่นนั้นบาปมันก็ไม่เกิดขึ้นทางจิตใจ บาปมันก็ไม่เกิดขึ้นทางวาจาของเรา เนี่ยเราจะพูดจะ ว่าอะไร มันก็พูดด้วยความมีสติ เพราะเราไม่ได้ดื่มกินซึ่งสุราเมรัยเครื่องมึนเมาเครื่อง สิ่งที่มึนเมา ดังนั้นเราจะเป็นผู้ที่มีศีลอยู่ตลอดเป็นผู้ที่มีศีลจะเป็นศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีลสิบก็ตาม เราก็ไม่สามารถที่จะ ไปตามคำ ตาม ความคิดนั้นได้ เราไม่ปล่อยให้โอกาสมันหลุดเราจะมีสติประคับประคองอยู่อย่างนี้ตลอดตลอดเวลา หรือรักษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ การว่ารักษาได้อย่างนี้ได้ สี่ นาทีห้านาทีสิบนาทีเราก็ ยังจะได้รับความสุขได้รับความโปรดปรานได้รับความโล่งโปร่งใจจิตใจของเราก็จะมีพลังมาก เนี่ยมันลืมขาดสติไป เราระลึกได้ก็กำหนดเข้ามาอีกกำหนดเข้ามาเรื่อยๆรักษาจิตรักษาใจให้ศีลมันเกิด เมื่อศีลมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็มีสติรักษาประคับประคองมันอย่างนี้อีกแต่ห้านาทีสิบนาที เราระลึกไปก็กำหนดเข้ามาใหม่ที่เราระลึกได้แต่ถ้าเราระลึกไม่ได้มันจะคิดไปก็เรื่องของมันเพราะเราระลึกไม่ได้ แต่ตราบใดที่เราระลึกได้บ่อยๆกำหนดเข้ามาบ่อยๆแล้วก็กำหนดกำหนดกระทำอยู่อย่างที่ว่านี่ เราก็จะเกิดความเคยชินจากที่เราเคย คิด นาทีสองนาที เรารักษาได้ต่อไปเราก็จะมีสติ ประคับประคองรักษาได้ อีกสิบนาทียี่สิบนาที ตลอดถึงสามสิบนาที ต่อไปก็เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง ถ้าเป็นชั่วโมงได้จิตของเราก็ต้องสงบเป็นสมาธิ มีสติตั้งมั่น ความสงบก็จะลึกเข้าไปอีก ความสงบของจิตใจก็จะลึกและความสบาย ความสุขก็จะเกิดขึ้นทางจิตใจของเรา มากเข้าไปอีก เนี่ยเราทำได้อย่างนี้ ระลึกได้อย่างนี้อยู่ตลอด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ยิ่งดีดังนั้น ครูบาอาจารย์ ท่านจึงขอโอกาส ให้เราสำรวม อยู่กับหมู่คณะ มากมายก็ตาม แต่เรา จะไม่สนใจใส่ใจ กับหมู่กับคณะ เราจะสนใจใส่ใจอยู่ที่ลมหายใจเข้าที่ลมหายใจออก เรารู้แล้วว่าการสนทนาปราศัยการพูดจาคุยกัน นั้นเป็นสิ่งที่ไร้สาระเป็นสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ สิ่งที่เกิดประโยชน์ที่จะมีความสุขทางกายทางใจของเราได้มีพลังต่อจิตต่อใจของเราได้ก็คือการกำหนดดูลมหายใจ กำหนดดูพุทโธ กำหนดดูจิตดูใจส่วนนี้ต่างหากที่จะเป็นความสุขที่เราแสวงหา ที่เราปรารถนาที่เราอยากได้ แต่เราอยากได้แต่เราไม่ ตั้งใจเราปรารถนาจากความสุขที่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในสิ่งภายนอกไปแต่เราลืมว่า ร่างกาย จิตใจของเรานี้ มันเป็นสิ่งที่ จะทำพาให้เรานั้นได้รับความสุขได้รับความสบายมาก แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ขอให้มีความระลึกนึกได้บ่อยๆนั่นแหละดี ระลึกนึกได้แม้ว่าเราจะทำงาน อยู่ทำงานเป็นข้าราชการเป็นตำรวจทหารเป็นอะไรก็ตามพ่อค้าประชาชนอะไรก็ตามเราก็ทำงานตามหน้าที่ของเราไป เพราะเรายังต้องมี ปัจจัย ปัจจัยสี่ปัจจัยห้าที่จะมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ปัจจัยสมบัติที่เราแสวงหานั้นที่เรามีอยู่ นั้นเรียกว่าเป็นสมบัติของโลกเราแสวงหาที่ จะมาเพื่อจะมาล้างเลี้ยงสังขารคือร่างกายของเราให้มีความผาสุก ให้มีความสบายทางด้านจิตใจและทางด้านทางร่างกาย แต่จิตใจนั้น มันคนละอย่างกัน กับสมบัติที่เราหา ที่เราหาสมบัติทางโลกก็เพื่อที่จะมา ร่าง ดูแลร่างกายของตนเองดูแลร่างกายธาตุขันธ์ของเรา ให้มีความผาสุกในการอยู่การเดินการนั่งการนอน มีความสุขความสำราญในการอยู่การกิน กำจัดโรคภัยไข้เจ็บ ให้สังขารร่างกายอยู่ได้เพื่อจะประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเองดังนั้นส่วนจิตใจ เราก็ต้องให้ความใส่ใจสนใจเหมือนกัน มีเวลาเรามีว่างจะเป็นนาทีสองนาที เราก็กำหนดเข้ามาดูลมหายใจ กำหนดมาเข้ามาดูพุทโธ กำหนดเข้ามาดูจิตดูใจของเราอันนี้พูดไปหลายๆอย่างก็ก็แล้วแต่สติแล้วแต่สตินิสัยของใครของมันแต่เวลาทำเราทำ สิ่งเดียวอย่างเดียวท จะกำหนดพุทโธก็ให้กำหนดพุทโธนะ หรือจะกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็กำหนดที่ลมหายใจเข้าใจออกนะ เพียงแค่นาทีสองนาที กำหนดไปเรื่อย ถ้าเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาในความตั้งใจทำสมาธิทำงานดีงานที่เราทำก็จะ ไม่เพี้ยนพลาดจะไม่มีการ ผิดพลาด ในการกระทำการคิดการนึกการกระทำทุกอย่างก็จะเป็นสิ่งที่ ปราศจากโทษแล้วก็จะมีประโยชน์ในการทำงาน มีประโยชน์ทั้งร่างกายมีประโยชน์ทางด้านจิตใจด้วย นี้ก็เรียกว่าการ ทำงานด้วยความมีสติ แล้วก็การทำงานก็ให้นึกถึงจิตตัวเองใจตัวเองใจมันก็คืออาหาร อาหารมันคืออะไรก็คือความดีนั่นเองความดีมันจะเกิดขึ้น ก็เพราะว่าเรามีการ ระลึกถึงทานระลึกถึงศีล ระลึกถึงการเจริญเมตตาภาวนา ถ้าเราระลึกถึงได้ในสิ่งที่เราทำความดีความดีจิตใจของเราก็จะเบิกบานจิตใจของเราก็ จะไม่เศร้าหมอง เราก็จะอยู่ด้วยความมี บุญมีกุศลมีความผาสุกที่เกิดขึ้นทางจิตตัวเองทางใจตัวเองเราก็ได้พลังจากการระลึกนึกถึงความดี แต่ถ้าเมื่อใดความไม่ดีสิ่งนั้นที่เราทำผิดพลาดไป มันเกิดขึ้นมาเรานึกได้มันก็จะเป็นบาป เกิดขึ้นที่จิตใจของเราคือความขุ่นมัวความเศร้าหมอง ความไม่พอใจที่เกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ทุกข์ใจ จิตใจเราก็ทุกข์ใจแล้วก็ เกิดความโศกเศร้า โศกเศร้าเกิดความเอ่อไม่ ปลอดโปร่งในจิตใจ จะทำให้จิตของเราใจของเราแทนที่จะ สบายกับเป็นของหนัก การหนักทางด้านจิตทางด้านใจทางความรู้สึกนี้ มันจะทิ้งไม่ได้วางไม่ได้ถ้าเราไม่มีสติระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า มันทิ้งไม่ได้ แต่ถ้าเรามีสิ่งของที่เราแบกเราหามเราหนักเราก็ยังพอวางได้เราก็ค่อยแบกต่อไปแม้กับแม้กับเราแบกไม้แบกของหนัก เราหนักเราก็ยังวางได้ วางได้แล้วก็แบกต่อไปก็ได้หรือจะโยนทิ้งเลยก็ยังได้เรารู้ว่ามันหนักเราจะไปแบกทำไม อันนี้จิตของเราใจของเราที่มันหนักหนักความคิดหนักความปลดไม่ได้ความโน้มความยิ่ง ยึดนั่นยึดนี่กลัวอะไรก็เป็นความทุกข์แต่เราก็แบกแต่เราก็ปล่อยไม่ได้ปลดไม่ได้แบก แต่คุณนั้นจะทิ้งยังไงก็ ทิ้งไม่ได้หรือบางทีจะทิ้งก็เสียดายท่านบอกว่า อย่างเรามีโรคภัยไข้เจ็บเราก็นึกถึงเรื่องแต่โรคภัยไข้เจ็บของตัวเองอยากจะให้มันหาย อยากจะหายกลัวความเป็นกลัวความตายกลัวจะการพลัดพรากจาก พี่น้องลูกหลานภรรยาสามีนั่นมันมันคิดมันนึกมันตรึกมันตรองอยู่นั่นมันหนักมันนั่นแหละคือความหนัก ความหนักไม่ใช่หนักแบบแบบแบกไม้แบกกระสอบข้าว ความหนักของจิตใจก็คือลักษณะที่เราไม่ปลงไม่วางนั่นเอง โปรดเข้าใจ และเกิดรู้จักว่าความทุกข์ความกังวลนั่นแหละคือความหนักของจิตของใจถ้าเราปลงได้ปล่อยได้เราก็สบาย เราจะปลงได้ปล่อยได้ยังไงก็คือการมาฝึกมาหัดนี่แหละเออฝึกหัดให้ตัวเองนั้นมีสติมีสัมปชัญญะระลึกนึกถึงความ ดีของตนเองนึกถึงพุทโธมีสติกำหนดมาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วเราก็จะลืมไปนาทีหนึ่งวินาทีหนึ่งนาทีหนึ่งเออมันก็เบาไปเพียงแต่เราวางของที่หนักๆเออวางของที่หนักๆแล้วก็วางไว้เออแล้วก็ค่อยแบกต่อเนี่ยเรากำหนดดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเออหรือกำหนดพุทโธพุทโธเราก็ลืมของหนักไป เราก็ลืมของที่ เราคิดเรายึด ทิ้งไว้ เราก็ยังได้มีโอกาส ได้มาดูลมหายใจแล้วก็เรา ได้ผ่อนคลาย จิตของเราก็หยุดหยุดคิดหยุดนึก เราก็จะนึกแต่ สิ่งที่ดีๆคือคุณงามความดีที่เราได้กระทำมา แล้วก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้านึกถึงพุทโธพุทโธอย่างนี้ นั่นแหละคือเราได้วางแล้ววางแล้วซึ่งอารมณ์เราจะเอาอารมณ์เดียว เอาอารมณ์เดียวอารมณ์ที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นปลอดโปร่งโล่งในจิตใจ เราก็จะมีที่พึ่งพาอาศัยมีที่หลบอย่างนั้นเราจะเดินแบกไม้แบกค้อนเดินอยู่ในที่โล่งแจ้งโดยที่ไม่รู้ว่าที่ไหนมีต้นไม้ที่จะให้พึ่งพาอาศัยที่จะให้หลบแดดหลบฝนไม่มีเลย อันนี้ ถ้าเรามี ต้นไม้พอให้หลบเราก็วางไว้ วางไว้แล้วก็พักผ่อนสานั่งภาวนาหลบแดดหลบฝน หลบแดดหลบฝนวางขอนไม้ไว้วางสัมภาระไว้แล้วก็นั่ง อยู่ในร่ม แม้กับจิตใจของเรานี่แหละ เรา หนักอยู่แต่คิดนึกปรุงแต่งเราวางไว้ก่อนสิ่งที่เราคิดเราจะวางไว้ก็หลบเข้ามาร่มของพระพุทธเจ้าร่มของพระธรรมร่มของพระสงฆ์กำหนด พุทโธ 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 พุทโธอยู่นี้ นะจิตใจของเราก็จะเหมือนกับเราวางของเอาไว้ วางสัมภาระเอาไว้เราก็นั่งลงแต่ตกฝนอยู่ใต้ร่มโพ โพสามต้นคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เราก็จะนั่งได้อิ่มมากและหลังจากนั้นเราก็ค่อยเดินทางต่อ เดินทางต่อ เดินทางไปเรื่อยไปเรื่อย จากนั้นก็มันเหนื่อยมากก็ยุบพัก นั่งภาวนาต่อ การเดินทางภายนอกการเดินทางภายในเดินทางทางด้านจิตใจก็ลักษณะเช่นเดียวกันนั้นก็ขอให้พวกเราทั้งทุกคน จงพากันสำรวมเข้ามา จะไปไหนก็ตามจะยืนจะนั่งจะนอนจะไปที่ไหนจะเลิกโรงเรียนไปเหนือไปใต้ไปไหนก็ตามเราอย่าลืมตัวเองอย่าลืมตัวเองอย่าลืมสติตัวเองอย่าลืมกำหนดเข้ามาภายในดูร่างกายของเราการเคลื่อนไหวไปมาและเราก็จะได้สรณะที่พึ่งของเราอยู่ตลอด เราก็จะมีศีลอยู่ตลอด มีศีลรักษาตัวเองเพราะบาปกรรมที่มันเกิดขึ้นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามอะไรพวกนั้นอันนั้นมันเป็นศีลภายนอก เป็นศีลภายนอกที่เราต้องประพฤตินะแต่ศีลภายในก็ต้องให้มันเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าหลวงพ่อหรืออาจารย์ว่านี่แหละและเราจะได้ศีลอันสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เกิดขึ้นตามจิตตามใจของเราเราจะรู้ว่าโอ้ศีลมันอยู่ใกล้แค่นี้อยู่แค่นี้เอง เราก็จะได้สมบัติในการดูแลในการรักษาของเราเอง อันนั้นก็ เห็นว่าพอสมควรในการที่จะแนะนำให้รู้จักที่พึ่งที่พึ่งพาอาศัยในการที่จะรักษา กายวาจารักษาจิตรักษาใจไม่ใช่ของเล่นแล้วก็ไม่ใช่ของที่จะเราจะไปก็ได้ในการรักษาศีลในการทำคุณงามความดี การทำมาหากินอันนั้นก็อย่าลืมว่าเป็นสิ่งที่เราต้องแสวงเหมือนกันแสวงหาเพื่อจะให้ เป็นปัจจัยที่จะมาหล่อเลี้ยงร่างกายของเราถ้าไม่มีสมบัติพวกนี้ร่างกายของเราก็ อยู่ไม่ได้ เราต้องอาศัย สิ่งที่เรา แสวงหา เราเรามี สิ่งใดมี ปัจจัยมีสิ่งที่แสวงหาได้มาแล้วเราก็จะได้ พึ่งพาอาศัยเขา ต้องพึ่งพาอาศัยร่างกายร่างกายก็ต้องพึ่งพาอาศัยปัจจัยสี่ปัจจัยห้า อาศัยเขา ที่ร่างกายเราอยู่ดีสบายสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจิตใจของเราก็ ได้พึ่งพาอาศั ไม่เศร้าไม่หมองจะทำอะไรก็ได้จะเดินจงกรมก็นั่งได้จะนั่งภาวนาก็นั่งได้นานไม่เจ็บแข้งเจ็บขาปวดนู่นปวดนี่ จะไปโน่นไปนี่ก็ไปด้วยความคล่องตัวด้วยความสบายใจ ไม่ ไม่ไม่ ไม่หนักไม่ห่วงร่างกายนั้นถ้าเรามี เสบียงส่วนนี้แล้วเราก็สุขใจสบายใจ แม่สุขใจสบายใจ ร่างกายของเราก็ มีความสุขมีความสบายเหมือนกันเพราะว่าสองอย่างนี้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราจะเอาสิ่งเดียวสิ่งใดก็ไม่ได้เราแต่จะเอาใจจิตใจใจก็ไม่ได้เพราะจิตใจ ก็ต้องอาศัยร่างกายดังนั้นเองพระเทวดา เขาจึง อิจฉาพวกเราที่ ได้มีโอกาสได้ทำบุญ แต่มนุษย์นี้ มัวเมาประมาทไป ไม่รู้จักบุญคุณของการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เทวบุตรเทวดานั้นเขาเห็นบุญเห็นคุณการที่มาเกิดเป็นมนุษย์ เนี่ยเขาหมดแต่พระบุตรเทวดาที่เขาหมดบุญที่เขามีบุญเขาเขาได้ทำมา ได้ทำบุญสร้างมาในช่วงที่เขายังเป็นมนุษย์ เนี่ยเขาตายไปเขาไปเป็นเทวบุตรเทวดา เนี่ยเขาไปเป็นเทวบุตรเทวดาเขาก็ กินบุญเก่าเขาไม่ได้ทำบุญต่อกินบุญเก่าพอหมดบุญแล้วก็กลับมาเกิดอีกกลับมาเกิดอีกก็ไม่รู้ว่าเกิดเป็นอะไร เออก็ไปเกิดตามกรรมบางคนก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบางคนก็ไปตกนรก แต่เทวดานี่เขาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์จะมากกว่า ความต้องการของเขาเขาจะมาเกิดเป็นมนุษย์ที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อแล้วก็จะกลับไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาต่อเนี่ยแต่พวกเรานี่มันเรียกไม่เป็น เราต้องเรียกให้มันเป็น ต้องเรียกให้มันเป็นเราจะไปไหน เราจะไปสวรรค์พระพุทธเจ้าท่านก็บอกแล้วว่าต้องทำอย่างนี้ต้องให้ทานให้มีทานมีศีลมีภาวนาแล้วเราจะได้ไปสวรรค์แน่นอน ไม่ต้องป้อนไม่ต้องห่วงถึงเวลาไปเองแต่ถ้าเราอยากจะไปนรกเราก็จะ ไม่ต้องมีศีลก็ได้ไม่ต้องมีทานก็ได้อยู่ไปกินไปเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายอะไรเลี้ยงเข้าไปเรื่องตั้งแต่สังขารเลี้ยงแต่ร่างกายของตัวเองแต่จิตใจไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยให้มันเหี่ยวแห้งอยู่นั่นแหละนั่นก็จะเลี้ยงตั้งแต่ร่างกายเขาจะไม่รู้ถึงจิตใจของตนเอง นั่นคือคน จะไปนรก เลี้ยงแล้วจะทำอะไรก็ไม่หันก็ไม่ก็ไม่อยากจะทำเพราะเป็นห่วงร่างกายของตัวเองจะทำหนักของหนักยกของหนักของเบาก็ไม่กล้าทำเพราะสงสารร่างกายของตนเองรักษาประคับประคองให้ ตัวเองสวยก็ว่าสวยตัวเองงามก็ว่าติดในร่างกายตัวเองก็ไม่ยังคิดว่าร่างกายก็ยังได้ตากแดดตากฝนตากลมอะไรนะ ก็เลยเอ้ยละสังแต่ร่างกายจะทำดีก็ไม่ได้ทำชั่วก็ ยิ่งสนุกสนานเพราะคนหลงร่างกายนี้มันชอบ ชอบที่จะไปโอ้ไปอวด คนหลงร่างกายคนหลงสังขารก็คนสวยคนงามของเรา อันนี้มันคนที่ ไม่หลง ดังนั้นพวกเราก็ให้พากัน สร้างเอาไว้ ที่โอกาสของเราที่มีที่ที่มีน้อย อย่าไปคิดว่าเรามีมีโอกาสมากมันมีโอกาสน้อยน้อยที่สุด เออน้อยมาก ถ้าจะเปรียบเทียบกับสวรรค์มันน้อยมากแต่ถ้าจะเปรียบเทียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉานก็ก็ในเมื่อเขาอยู่สัตว์เดรัจฉานบางตัวบางตัวเขาก็มีอายุแค่ไม่กี่ปีไม่กี่วันนะ เขาก็ตาย แต่มนุษย์เรา ก็ ถ้าเรารักษาทั้งกายรักษาทั้งใจจิตใจไม่ ซบเซาจิตใจเบิกบานจะทำให้ร่างกายนั้นสดชื่นไปด้วยนะ ดังนั้นเราก็อย่า พากันมัวเมาประมาท โอกาสที่เรามี ที่เรามีที่เรายังเป็น เป็นคนเป็นมนุษย์นี้เราก็รีบเร่งขวนขวายตักตวงเอาไว้ให้มาก อย่าไปคิดว่าพอคำว่าพอนี่ไม่มี ไม่มี ทำให้มากเจริญให้มาก ทำให้มากแล้วก็เจริญให้มากระลึกบ่อยๆอารมณ์ทำความรู้สึกเข้ามาในกายของเราบ่อยๆแล้วเราก็จะ ได้มีสติได้มีสมาธิได้มีปัญญาได้มี ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของเราจากนั้นเราก็จะได้เป็นผู้ที่ มีความผาสุกในการมีมนุษย์นั่งนอนตลอดไป ดังนั้นเส้นทางที่เราจะไปยังมีอีกมากเราก็จะทำให้ไปให้มากกว่านี้ที่พูดมาในประเด็นนี้ก็เป็นเพียงแค่ก้าว เดินที่จะเข้าสู่ประตูสวรรค์หรือนิพพานเพียงแค่ก้าวเดิน ก้าวเดินก็ไปสู่ประตูแต่ยังไม่ถึง อริยมรรคอริยผล แต่ถ้าถึงอริยอริยมรรคอริยผลแล้วอันนั้น เรียกว่าใกล้ต่อพระนิพพาน แต่พวกเรานั้นมันยังเพียงแค่ก้าวเดินเดินให้มันถูกทาง เดินให้มันถูกทางเดินมาสู่ประตูประตูสวรรค์ประตูนิพพานแต่ถ้าเราเดินไม่ถึงประตูประตูสวรรค์ ทางสวรรค์แล้วมันก็ทำให้เรานั้น เสียโอกาสที่ได้มาเกิดเป็นคนและมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้ ดังนั้นต้องพากันเข้าใจ เดินให้มันถูกทางแล้วเราก็เดินตามทางที่ ท่านวางไว้ เราก็จะสมความปรารถนาของเราไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่ปีใดก็ปีหนึ่งไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งดังนั้นเราทำไปเรื่อยๆให้เป็นนิสัยเป็นนิสัยจากนั้นแต่พวกเราก็จะ เป็นผู้ที่ ปิด ปิดประตู ปิดประตู อบายภูมิทั้งหลาย ดังนั้นการเวียนว่ายตายเกิดของเราก็จะไม่กลับมาเกิดเป็นสัตว์ไม่ต้องตกนรกอีก ดังนั้นก็ ให้พากัน ตั้งอกตั้งใจ รับเอาซึ่งพรที่พระอาจารย์และหลวงพ่อได้แนะนำแล้วก็ให้พร ให้สิ่งที่พูดมา ล้วนแล้วแต่ความเมตตาความเมตตาหรือความสงสารถ้าเราเปิดหัวกว้าง เปิดตาเปิดจิตเปิดใจความรักก็จะไหลเข้าไปสู่จิตสู่ใจแต่ถ้าเราปิดกั้นมันก็ไม่เกิดอันใดกับจิตกับใจของเราความหูซ้ายออกหูขวาเพราะมันจะไม่เข้าไปถึงจิตใจเพราะฉะนั้นเราก็อย่าให้มันผ่านไปทางซ้ายอย่าให้มันผ่านไปทางขวาให้มันวิ่งเข้าไปสู่จิตสู่ใจของเราสู่สติปัญญาของเราแล้วเราก็จะได้ สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเรานำไปใช้ทูลพินิจพิจารณา นั้นผลบุญที่พวกเราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันคือทั้งวันนี้นั่งฟังนั่งสมาธิ นั่งภาวนาอยู่ในตอนนี้เวลานี้ขอบุญกุศลส่วนนี้จงเป็นสิ่งอำนวยอวยชัยให้พวกท่านทั้งหลายมีแต่ความผาสุกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานรุ่งเรืองทั้งจิตทั้งใจปรารถนาสิ่งใดเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้ บุญกุศลส่วนนั้นจงปกป้องคุ้มครองพวกท่านทั้งหลายให้มีความผาสุกยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ